ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในวันนี้ของเราเนี่ยครับมีอยู่ 9 ตัวนะครับมี Boom คอลลาเจนพลัส Boom กลูต้าช็อตบูมวิตามินซีนะครับ RoomFiberry RoomCoffee ซิปล็อกนะครับซิปเวโปรตีนนะครับ Boom D-NAX แล้วตัวน้องใหม่ล่าสุดก็คือ Boomcocoaplus ครับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยทานกันอย่างไรดีนะครับ เราใช้นะครับการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราควรจะต้องดูนะครับว่าเราใช้กับอวัยวะไหนนะครับเราใช้กับโรคอะไรนะครับเราใช้นะครับมากขึ้นในคนที่อายุมากขึ้นหรือไม่เช่นคอลลาเจนยิ่งแก่ยิ่งต้องกินมากขึ้นอย่างนี้ครับเพราะมันจะยิ่งขาดนะครับแต่หลักที่สำคัญที่สุดคือข้อ4ครับคนที่เราไปแนะนำเนี่ยเขามีความต้องการนะครับที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเช่นเขาเป็นเบาหวานเป็นไขมันเป็นความดันอย่างเงี้ยครับแต่เขาเป็นฝ้าเขาอยากกินผลิตภัณฑ์ที่ไปลดฝ้าอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องไปแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องฝ้าเขาไม่ใช่ไปแนะผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดไขมันลดความดันลดเบาหวานให้เขาซึ่งจะไม่ตรงประเด็นที่เขาต้องการนะครับแต่ หลักการประเมินนะครับก็จะมีอยู่4เรื่องนี้ที่เราควรจะประเมินเวลาแนะนำผลิตภัณฑ์ครับอวัยวะ โรคที่เป็นนะครับอายุนะครับที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความต้องการของเขานั่นเองนะครับ ถ้าเราให้ตามความต้องการนะครับเราก็อาจจะดูง่ายๆครับว่า1ถ้าต้องการล้างสารพิษเนี่ยครับเราก็จัดเลยครับ RoomFiberry เพราะมันล้างสารพิษนะครับในร่างกายและลำไส้ Boom กลูต้าช็อตครับมันล้างสารพิษในตับได้นี่ใช่ไหมครับถ้าบางคนบอกว่าต้องการสารที่กระตุ้นภูมิต้านทานอย่างเงี้ยครับเราก็แนะนำเลยครับ Boom คอลลาเจนพลัสนะครับ Boom กลูต้าช็อตบูมวิตามินซีนะครับ RoomFiberry เห็นไหมครับทั้ง4ตัวเนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีนอกนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวกาแฟตัวโกโก้ของเราก็ช่วยนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างเงี้ยครับแต่ตัวหลักๆเนี่ยที่เราควรจะรู้เนี่ยครับ เราก็จะแนะนำเบื้องต้นได้ก่อนนะครับหรือบางคนเนี่ยครับต้องการทานเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยครับเราก็อาจจะแนะนำซิปล็อกเลยครับทานก่อนอาหาร30นาทีครั้งละ 1-2 เม็ดนะครับวันละ 2-3 ครั้งครับให้ทานซิปเวโปรตีนนะครับทานแทนมื้ออาหารเช้านะครับสัก 2-3 ซองนะครับหรือ 1 ซองนะครับก่อนอาหาร 2-3 มื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับหรือบางคนนะครับ แนะนำให้ทาน RoomCoffee นะครับหรือ Boomcocoaplus น้องใหม่นะครับหลังอาหารทันทีครับวันละ 2-3 ซองนะครับหรือจะใช้ตัว RoomFiberry ช่วยนะครับทานก่อนอาหาร 15 นาทีนะครับวันละ 2-3 ครั้งหรือจะทานหลังอาหารทันทีก็ได้นะครับดีที่สุดอย่าลืมแนะนำให้ทานน้ำนะครับ4แก้วก่อนมื้ออาหารนะครับก่อนถ้าทานก่อนได้สักครึ่งชั่วโมงนะครับร่วมกับผลิตภัณฑ์ด้วยเนี่ยการลดน้ำหนักก็จะเร็วมากๆนั่นเองนะครับ บางคนบอกว่าต้องการทานเพื่อดูแลผิวพรรณครับเราก็แนะนำให้ทานบูมกูต้าช็อตนะครับ Boom คอลลาเจนพลัสนะครับบูมวิตซีนะครับหรือ RoomFiberry ได้ครับในการทานเพื่อ ประโยชน์ในการบำรุงผิวพรรณของเขาครับโดยกูต้าช็อตก็จะเน้นเรื่องฝ้าเรื่องกระนะครับคอลลาเจนพลัสก็พวกริ้วรอยนะครับฝ้ากระก็ช่วยได้นะครับบูมวิตซีก็จะเสริมฤทธิ์กับตัวคอลลาเจนดูแลผิวพรรณนะครับรวมทั้งหลอดเลือดฝอยที่ผิวหนังเรานะครับ RoomFiberry ก็ทำหน้าที่ในการล้างสารพิษในร่างกายในตับนะครับในลำไส้เมื่อในร่างกายเราสะอาดขึ้นผิวพรรณเราก็จะดูสดใสขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ถ้าบางคนนะครับบอกว่าถ้าเราอยากทานอาหารเสริมทุกตัวล่ะครับจะทำไงผมก็เลยเอามาสรุปให้ทีเดียวเลยครับถ้าคุณอยากทานตัว Boom คอลลาเจนพลัสครับตื่นเช้ามานะครับทานด้วยตัว Boom คอลลาเจนพลัสก่อนเลยครับ 1-2 ซองครับและก่อนนอนนะครับ 1-2 ซองครับหลักของเขาก็คือเสริมสร้างผิวสวยนะครับแล้วก็ช่วยซ่อมแซมอวัยวะในร่างกายนะครับทุกประเภทเลยนะครับทุกอวัยวะของเราเลยทีเดียวนะครับ ตัวที่2ครับซิปล็อก ทานซิปล็อกครับประมาณ 1-2 เม็ดนะครับก่อนอาหารประมาณ 30 นาทีนะครับวันละ 2-3 ครั้งถ้าใครที่น้ำหนักเกิน 70 กิโลขึ้นไปนะครับก็แนะนำให้ทาน 2 เม็ดเลยครับนะครับหลักการอาหารหลักการทานก็เหมือนกันครับก่อนอาหารนะครับ30 นาทีนะครับจะช่วยลดความอยากอาหารครับอิ่มเร็วนะครับแล้วก็อิ่มนานนะครับนั่นคือคุณสมบัติของซิปล็อกครับ ตัวที่3ครับ RoomCoffee RoomCoffee นะครับเราสามารถให้ทานตอนไหนก็ได้นะครับบางคนชอบทานตอนท้องว่างนะครับช่วงสายช่วงบ่ายนะครับหรือบางคนชอบทานหลังอาหารนะครับทันทีนะครับให้ทานนะครับ1ซองนะครับหลังอาหารนะครับวันละนะครับ 1-3 ซองแล้วแต่ความพอใจได้เลยนะครับถ้าคนอยากทานตอนท้องว่างก็ได้นะครับไม่ได้เป็นข้อห้ามแล้วแต่ความพอใจของเราเลยนะครับเขาจะช่วยลดนะครับปริมาณแป้งและน้ำตาลนะครับช่วยลดไขมันในเลือดให้เรานะครับเสริมภูมิต้านทานให้กับเราได้นั่นเองนะครับนั่นคือตัว RoomCoffee ครับ ตัวที่4ครับ Room Fibery ครับตัว Fibery Detox นะครับ1ซองนะครับก่อนนอนเนี่ยถ้ากรณีที่คนที่ต้องการเร่งการขับถ่ายนะครับหรือล้างพิษในลำไส้และร่างกายนะครับหรือบางคนนะครับชอบทานหลังมื้ออาหารนะครับที่จะช่วยในการลดน้ำหนักด้วยนะครับแต่ผมชอบแนะนำให้ทานนะครับก่อนอาหารสัก15นาทีนะครับสักครึ่งซองนะครับถ้าต้องการนะครับดีท็อกตับเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์ในการลดไขมันในเลือดได้ด้วยแล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยครับฉะนั้นเลือกทานได้เลยครับจะก่อนนอนก็ได้นะครับก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้ครับ ตัวที่5ครับบูมวิตามินซีครับแนะนำให้ทานนะครับ 1-4 ซองต่อวัน 1-4 เม็ดต่อวันครับโดยแนะนำให้ทานหลังอาหารเหตุผลนะครับเพื่อป้องกันการระคายเคืองของกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับโดยทั่วไปนะครับทานวันหนึ่ง 1-2 เม็ดก็พอนะครับแต่ถ้าเราเร่งรัดนะครับเราอาจจะทานสัก4เม็ดสัก 1-2 อาทิตย์หรือ1เดือนหรือ2เดือนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปรับลดลงมาเหลือประมาณ 1-2 เม็ดครับเขาจะช่วยในเรื่องการเสริมภูมิต้านทานนะครับเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ช่วยเสริมสร้างผิวเราให้สวยขึ้นนะครับงั้นบูมวิตามินซีก็จะมีหน้าที่แบบนี้นะครับ ตัวที่6ครับบูมกูต้าช็อตครับ ให้ทานกูต้าช็อตเนี่ยครับ 1-3 ซองต่อวันนะครับโดยการเทใส่ปากนะครับค่อยๆอมทีละนิดถ้าบางคนเนี่ยมีปัญหาว่าทานแล้วมีอาการเวียนหัวมึนหัวอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องรีบทานนะครับทานทีละนิดทีละนิดตลอดทั้งวันนะครับแต่คนที่แบบทานแล้วเนี่ยสามารถทานได้ทั้งซองเลยก็สามารถทานได้แต่ถ้าเราไปแนะนำคนใหม่ๆนะครับสมมุติเขาเริ่มทานทั้งซองเนี่ยเราแนะนำบอกว่าหลังจากทานเสร็จเนี่ยประมาณสัก15นาทีให้หาอาหารทานตามเลยทำให้เขาจะไม่เกิดอาการมึนหัวเวียนหัวที่เกิดจากภาวะน้ำตาลในร่างกายต่ำลงนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ต้องการเร่งรัดนะครับ ผิวที่ขาวขึ้นเนี่ยอาจจะทานมากกว่า3ซองก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าให้ทานระยะสั้นๆนะครับประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ลดลงมาทานขนาดปกติคือประมาณวันละ 1-3 ซองเนี้ยก็เพียงพอครับ ตัวที่7ครับซิปเวโปรตีนครับซิปเวโปรตีนนะครับเราสามารถทานแทนมื้ออาหาร 2-3 ซองนะครับหรือจะทานนะครับก่อนอาหาร1ซองนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักก็ได้นะครับหรือบางคนจะทาน1ซองนะครับหลังอาหารทุกมื้อนะครับเพื่อช่วยในการเพิ่มน้ำหนักก็ได้ถ้าคนน้ำหนักน้อยๆอ่อนเพลียมากๆจะทานเป็น2ซองก็ได้นะครับไม่มีข้อห้ามโปรตีนไม่มีอันตรายครับจะทานมากก็ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยทาน1ซองก่อนและหลังการออกกำลังกายครับเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อหรือสร้างกล้ามเนื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับบางคนนะครับจะทาน1ซองนะครับหรือ2ซองก่อนนอนนะครับเพื่อซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอนะครับและทำให้เราหลับสนิทด้วยนะครับฉะนั้นคนที่นอนไม่หลับผมถึงแนะนำว่าให้ทานเวย์โปรตีนสัก2ซองก่อนนอนหรือทานคอลลาเจนก็ได้ครับ2ซองก่อนนอนหรือนะครับไปหาน้ำมันปลามาอีกสัก2เม็ดทานร่วมกันจะทานทั้ง4ตัว3ตัวหรือ2ตัวร่วมกันก็ได้ครับอยู่ที่ความพอใจของเราครับ ตัวที่8ครับตัว Boom D-NAX ครับให้ทานวันละ 1-2 เม็ดตอนท้องว่างวิธีการทานก็คือว่าให้เอา Boom D-NAX 1 เม็ดผสมในน้ำ150 ซีซีครับรอให้เม็ดฟู่เขาฟู่จนหมดแล้วนะครับแล้วก็ดื่มได้ทันทีเลยครับแต่ในคนที่แบบว่ายังรู้สึกว่ารสมันยังซ่าอยู่ไม่ชอบความซ่าแบบนั้นครับอาจจะเอาค้อนฉก เอาค้อนเนี่ยครับคนให้แรงๆนะครับหรือใส่กระบอกก็ได้ครับเขย่านิดนึงให้ตัวฟองที่มันยังอยู่ในน้ำเนี่ยมีการระเหยออกไปบ้างนะครับแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งค่อยดื่มก็ได้ครับเพื่อลดความฟู่ของเขาลงนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นโรค NCDs ทุกชนิดเลยนะครับแล้วเรื่องชะลอและย้อนวัยได้ดีนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีโรคต่างๆและไม่มีโรคกระเพาะนะครับให้ทานตอนท้องว่างนะครับแต่คนที่เป็นโรคกระเพาะกินแล้วมีภาวะแสบท้องนะครับเปลี่ยนมาทานตรงหลังอาหารได้ครับตัวที่9ครับน้องใหม่ครับ Boomcocoaplus ครับตัวนี้นะครับจะทานครั้งละ1ซองครับวันละ 2-4 ซองผสมกับน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับน้ำธรรมดาได้เลยนะครับโดยเขาจะมีหน้าที่ในการลดน้ำหนักครับคุมน้ำตาลให้เรานะครับแล้วเสริมภูมิต้านทานแล้วยังช่วยชะลอวัยได้ฉะนั้นตัวนี้นะครับก็จะทานได้ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นมาครับ Boom D-NAX จะแนะนำสำหรับคนที่ 30 ปีขึ้นมาเพราะตัวนี้ช่วยในการชะลอวัยแต่ไม่ย้อนวัยครับงั้นพอเราทานตั้งแต่อายุน้อยๆก็จะทำให้เราแก่ช้าลงนั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องราวที่นำมาเล่ากับให้พวกเราฟังในวันนี้ครับคงจะเป็นกับประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ